สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องPALM ZAKINGนะครับ จะพามาสอนเทคนิคการฟาร์มใน map นี้นะ คล้ายนินจารีเจนเลย นี่ไปขั้นแรกต้องไป ที่โคนก่อนหาก่อน มันจะมีที่ฟันได้ คูณ2นะ เอ้ย 2.5 ดิไม่นี่ โอเคตรงนี้ นี่ไปเลย โอเคตรงนี้แหละ มาตรงนี้ เฮ้ยตกนี่แล้วก็ฟันแถวนี้เลยมันได้คูณ2นะตรงนี้ โอเคฟันเสร็จก็ วาร์ปไปขายไปมาวนไปมา คุ้มหน่อย โอเคต่อไปก็ เป็นเก็บกล่องนะ ตามเก็บกล่อง ไป เก็บกล่องให้หมดเลย นี่กล่องตรงไหนเก็บให้หมด ทุกด่านเลยนะไปให้ทุกด่านเลยเก็บกล่อง นี่ไป โอเคแล้วเก็บกล่องนี้ กล่อง แต่ถ้าแบบใครไม่ปลดด่านวันนี้ก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ไม่เป็นไรเก็บแค่2กล่องนั้นไปก่อน วนฟาร์มไปมาแป๊บเดียวง่ายๆเก็บให้ได้ 1.5 ล้านแล้วก็สุ่มเลย ไปเก็บกล่องก่อน โอเคมีไหมที่นี่มีกล่องไหม โอเคไม่มีงั้นเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน เก็บโอเคแล้วก็มีทำ quest นะ รับ quest ให้หมดเลยไปด่านไหนมีตรงไหนรับให้ทำ quest ก็ทำอีกไป ทำ quest ให้หมด โอเคมันก็ช่วยนะ quest ก็ช่วยนิดนึง <laughs> ไม่ช่วยอะไรเยอะเลยโอเคไป โอ้ยเบื่อจริงๆไม่มี skip หรอครับ ข้ามหน่อยครับ skip ข้ามหน่อย ยาวเกินโอเค ไปก็จะมี แนะนำให้สุ่ม แต่แรกสุ่มไปก่อนได้ค่อยมาฟาร์มเพชรสุ่ม 1.5 ล้านนะ ก็ได้ดีแบบของดีอยู่นี่ เปิดหน่อยเปิดหน่อย อะไรอะไรโอ้เกลือ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะมีแค่นี้แหละครับ โอเค นี่ก็ ง่ายๆนะทำไปมาเนี่ยแล้วก็อัพให้ตันเลยเว้ยเว้ย ทำไปมา อัพแรงให้ตันนี่เห็นปะตันเลยวันเดียวโอ้ง่ายๆโอเคขยันหน่อยแล้วกันขอบคุณครับ